คือเป็นวันครบรอบไทยจีนเนาะที่เขาแบบ เหนียวแน่นกันจริงๆ
เป็นไงคะชุดอลังอารมณ์เวอร์ว่ะ
จริงๆมีเครื่องทองด้วยแต่ว่ากาดต้องดูแลฝั่งนู้น ก็เลยต้องถอดออกก่อน
อ๋อค่ะ
เออ
แต่ว่าเครื่องหนักมากเลยใช่ไหมเป็นทองจริง
ทองแท้ค่ะรวมทั้งสิ้น16 ล้านบาท
หรอ
ใช่ก็เลย
แล้วหายไปไหนแล้ววะ
เขาให้เก็บแล้วเขาบอกว่าดูแลไม่ทั่วถึง
ทองแท้บนหัว
อ๋อ ที่เห็นบนเวที46ล้าน ความรู้สึก46ล้านเป็นไงบ้างคะ
คนหัวรู้ว่าหมดเลยค่ะหนักมากเพราะว่าทองเขาไม่ได้เป็นทองแบบกลวงๆอะทองแบบตันด้วยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่า
ก็เลยหนัก
นี่แหละ
นี่แหละเนาะบุญหัวเรา
บุญผัวบุญคอ
เออ
ซึ่งแน่นอนตรุษจีนเราก็ต้องอวยพรเป็น
ค่ะ ภาษาจีนจีนเลย
เป็นภาษาจีนเลยยาวๆส่งหน้ากระดาษ
พศ
ไป
กงสี่ป่าใจ
อ่า
นี่ห่าวเหล่ากงผิดตั้งแต่
นี่ฮาวเหล่า
นี่เราก็
ต้น
กงนี่ฮาวเหล่ามา
หวานหวานเจี๊ยบดอกนี้
นะ
ฉันอยากมี
เออ
เอาไว้พรหน่อยไว้พรหน่อย
เออ
ก็ว่าตรุษจีนหน่อยลูก
ได้ค่ะก็ตรุษจีนปีนี้นะคะก็อย่างที่หลายๆคนหวังไว้แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็เงินทองไหลมาเทมารวยรวยรวยเฮงเฮงนะคะขอให้สิ่งที่พูดมาเป็นสมหวังด้วยค่ะ
เออ
อย่างเช่นโบว์เมลดาที่ตอนนี้ละครปังมาก
แค่ไปกี่ EP
คนชื่นชอบชื่นชมทั่วบ้านทั่วเมือง
เออ
รู้สึกอย่างไร
ภูมิใจค่ะที่ทุกคนได้มานั่งหัวเราะกันได้กลับมาดูละครอีกครั้งหนึ่ง
โบดูเขิน แต่ว่าเห็น feedback เห็นเรตติ้งใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมาอะไรเงี้ย
ก็ขึ้นเรื่อยๆเรตติ้งขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจค่ะที่คนแบบ เขารีบกลับบ้านไปดูละครกันด้วยบางคนก็รอดูย้อนหลัง
สรุปเป็นตัวเองหรือว่าเป็นบท
ตอนนี้
เล่นเป็น
เป็นตัวเองหรือเป็นบท
แซวบอกว่า
ละคร
เป็นละคร
เออ หลายคนบอกว่า
เพราะคนบอกว่าเราไม่ได้เล่นเป็นบุญตาเราเล่นเป็นตัวเอง
เราเป็นตัวเอง
เท่ากับโบบุญตาเท่ากับโบ
ไม่เหมือนเลยตัวจริงไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเหรอ ไม่เหมือนเลยเหรอ
ไม่เหมือน
คือไม่ต้องอินพอไว้เลยในเรื่องคือต้องแบบสวมบทบาท
สมบทบาทค่ะเราไม่มีการเอาตัวเองเข้าไปเล่นเลยเด็ดขาด
อ่า
มันผิดกฎนักแสดง
แล้วฉากตรงฉากเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ดิว
twerk นี่เราไม่ได้คิด
เขาบีบมาว่าอยากให้ดู international
อ๋อ
เราไม่ได้ดิวร่วมกับใช่ไหมว่าเอาตัวโบเข้าไปใส่ในบุญตา
ไม่ดิวเลยป้าแจ๋วเขาบอกไม่ชอบให้ใครเอาตัวเองเข้ามาใส่ในตัวละครเขาบอกว่ามันดูไม่ professional
เราก็เลยฝืนเลยเล่นไปฝืนไป
ใช่
ก็แสดงว่าท่า twerk คือจริงๆตัวจริงเราทำไม่เป็นเลย
ไม่ค่อยถนัด
อ่า
คือถ้าวันนี้ให้ทำให้ดูนี่ทำไม่ได้แล้ว
ค่อยๆ
อ๋อ
จะปะจะปะจะ
เห็นบอกว่า twerk นี่แหละเป็นเหตุที่บอกว่ามีแบบความเชื่อเนาะเจ้าที่เจ้าทางมาทักทายอะไรเงี้ยเล่าใหฟังหน่อย
หรอ
คือเราอ่ะดันไปแบบ เล่นพิเรน
เออ
เราก็ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรอก
ว้ายและใหญ่มาก แล้วยิ่งใหญ่มาก
เยี่ยม ดีเลย
เรียกว่าอะไรเออ
อ่ะต่อ
อ่ะต่อยังไง
อ๋อ
ไปแล้ว
อ่า
คือชุดอะ
เออ
มันเป็นผ้าถุงเนาะโจงกระเบนอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างในโบอะใส่กางเกงขาสั้นที่ไม่ใช่แบบซับในอะค่ะ
อ่า
อ๋อ
โบก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะไม่แบบพิเรนอะไรเกินไปก็คือถอดแล้วก็
อ่า
เออ
เพราะว่ามันหมดซีนแล้วอะไรเงี้ยเป็นซีนสุดท้าย4 ทุ่มแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ปรากฏ
ก็คือ ไม่มีอะไรแล้วแหละแบบไม่น่าเจออะไรแล้วอะไรเงี้ยขึ้นรถเช็ดหน้าแล้วก็บีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บวนวนวน
เออ
เหมือนมีคนชะโงกหน้ามามอง
เออจากนอกรถเหรอหรือว่าในรถ
ว้าย
ในรถ
อุ้ย
โบก็เลยแบบเฮ้ย เวลาเราล้างหน้ารถเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
นี่ล่าสุดเรามาคุยกันเรื่องผีแล้วเหรอ
ไม่ให้ได้ยินเห็นออกรายการไงก็เลย
เออนี่แหละมัน เออ
อ๋ออ่ะใช่ใช่นั่นแหละก็เลยแบบ คนหัวลุกกันไปเปิดไฟกันไปในรถอะไรเงี้ย
เราหนูไปไหว้ไปขอท่านยังไงบอกว่า
เออไปขอขมาหรืออะไรอย่างงี้นะ
เราก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใครเนาะก็เลยแบบให้หมอดูอะเขาดูให้ว่า
อ่า
เราเจอผีจริงหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเองเขาบอกว่า วันนั้นอะวันที่เจอวันไหนก็เลยบอกอ๋อเจอเมื่อวานเขาบอกวันนี้วันพระเมื่อวานวันโกน
อ๋ออุ้ย
ใจยา
เนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึง ปึ้ง เอาแหละอ่ะ
เอา
ไป
เป็นวันโกน
วันโกนวันโกน
วันโกนเออ
ใช่เป็นวันโกน
วันโกนอุ้ยเหมือนเลยวันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระ
ใช่
เอาวันนี้ก็ต้องเจออีกอะดิ
ไม่เอาแล้วไม่เจอแล้ว
เออ
พอแล้วใครอยากเจอไปเจอมันเลยมึงไปหาพวกมัน
ก็คือน่าจะเป็นแบบเจ้าที่เจ้าทางจากที่นั่นวัดที่
ยังไงต่อ
ใช่
เราไป
เขาบอกว่าอยู่ในแบบสถานที่ที่เคยไปโรงแรมอะไรเงี้ยตึกเยอะๆ
อ๋อ
เขาตามมาเพราะเขารู้ว่าแบบเราตกใจอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
เขาบอกเป็นผู้หญิง ไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีข้าวใส่ไม่มีญาติไม่ให้ข้าวกินไม่มีญาติอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยให้ไปทำบุญเขาทำบุญให้
บอก
เคย
ไม่แต่ปกติ
สถานที่
เจออะไรแบบนี้ไหม
เราเป็นคนแบบเขาเรียกว่า
มีเซนส์ไหม
มีเซนส์
เป็นมีเซนส์หรือแบบเป็นคนชอบทักชอบอะไรอย่างงี้นะปากไวอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยปากไวเชื่อปะ
เออ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออันเนี้ย
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
ไม่คือเราอะไม่ค่อยทักเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าทักอะเจอแน่ๆ
เออ
เข้าปงเข้าป่าห้ามทักอะไรเงี้ย
อืมสถานที่ที่ไหนนะที่เราเจอบอก
ช่องสามหนองแขม
อ๋อตายแล้ว
ใช่แล้วไปเปิดแบบตรงต้นไม้ที่เขาเป็นแบบว่า
มีสาร
ที่เขาไหว้
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ได้สนใจ
แล้วก็คือเป็นอันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมตั้งแต่เข้าวงการมาที่เจอแบบนี้
ปกติ
เพราะหลายครั้งแล้ว
อ๋อปกติก็เจอเรื่องแบบนี้บ่อย
มีบ้างค่ะมีบ้าง
มีขอเลขมีขอหวยไหม
ฮะ
ขอหวยขอเลข
เคยขอ
ได้ไหม
ไม่ให้
<laughs>
แต่ว่าก็ถือว่าเออมัน นั่นแหละความเชื่อเนาะ
เออ
ใช่มันก็จึ้งเกิน
ใช่
ท่านมาแล้ว
เออ
ท่านมาโปรด
ท่านมาละ
ๆท่านมาแล้วท่านมาแล้ว
อะไรกันเล่น
อันนี้มาแล้ว
ไม่เอา
แต่ว่าใดๆก็ปังแหละเออจบ
เออ ก็ได้ไปทำบุญอะไรให้เขาไปแล้วก็จบไป
จบไปกลัวกลัวมากตอนนั้นกลัวมากกลับมาบ้านรีบลอดใต้ขาแม่เลย
อ๋อพูดจริง
รอดเลยนะ
ลอดใต้ขาแม่
รอดใต้ข่าวแม่
อ๋อแก้เคล็ด
ความเชื่อ
อ๋อ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
ดราม่า
มันก็มีดราม่านิดนึงภาพ
หอมกล้าโพส
ภาพโปรโมท
fitting ภาพโปรโมทที่เราแบบ
หอบ
หอมกล้าโพสน่ะ
ดมแขนดม
หอม
ไป
แขน
แขนกล้ามเป็นมัด
ดมกล้ามแขน
คนก็แบบมันก็มีคอมเมนต์ว่าแบบคุกคามนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบว่าไงลูก
เออ คือตามรี
แต่หนูเห็นเหมือนกันที่เขาบอกว่าถ้าผู้ชายทำคือคุกคาม
อ่า
ผู้หญิงทำคือน่ารัก
อ่า
เราก็เลยทำเพราะมันดูน่ารัก
แต่จริงๆอ่ะณเหตุการณ์นั้นนะไม่มีอะไรเลยค่ะเราแทบจะไม่ได้หายใจเลยด้วยซ้ำเพราะอากาศมันร้อนมากอะไร
เออ
อ่า
เงี้ยหลายๆอย่างมันค่อนข้างจะไม่อวยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ทางกองเขาบีบมาว่าขอให้มันแบบ ดูพอทะลึ่งตึงตังหน่อยเพราะว่าในบทจริงๆแล้วพระเอกเป็นคนมีกลิ่นกายหอม
อ่า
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 ใช่ก็เลยเป็นที่มาให้มีรูปนี้
มัน
คือเราอะไม่ได้เล่นแต่ว่ามันเป็นใน character
ใช่ค่ะเราก็ไม่กล้าดมด้วย
เพราะว่า
อ่า
เกรงใจเพื่อนกลัวเปรี้ยว
อ่า
มันร้อนก็เลยแบบแค่ทำอย่างเงี้ย
แล้วตอน
เออ
แค่นี้พอ
เราเห็นแบบว่าคอมเมนต์หรือกระแสอย่างเงี้ยโบแบบอ้าว
คอมเมนต์ อีกแล้วฉัน
เกิด เกิดแต่ฉันเกิดแต่กู
เออเกี่ยวแต่ฉันนะ
ไม่แต่คนเข้ามาเถียงแทนอยู่นะคนมา
ใช
เออ
อธิบาย
่คือคนที่รู้ก็รู้คนที่เขาอยากจะแบบ เป็นห่วงเอ็นดูตักเตือนเขาก็มี
เออ
แต่พอเขามีคนอธิบายเขาก็เข้าใจ เราต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้วเราก็คงไม่สารแนไปดมเนื้อผู้ชาย
เออเรื่องนี้แหละ
ถ้ามันไม่ใช่งาน
เออ
คือเราดมกันในหน้าที่
เออ
โอเคนะดมในหน้าที่เนาะ
ดมธุรกิจดมธุรกิจ
ดมธุรกิจแล้วก็ไม่ได้หายใจ
เออ
เราน้อยใจบ้างไหมเขาด่วนแบบวิจารณ์เราแบบ เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ม
รีบอื
ี
ม
ลูกช่างติก็มีอยู่เราก็ไม่ว่าอะไร
อืม
แต่ก็มีคนอธิบายให้ฟังก็ต้องทำความเข้าใจด้วย
อ่าแล้วชี้แจงเรื่องนี้ให้กับพี่อเล็กยังไงบ้าง
เออวันนั้นไม่ต้องชี้แจงเลยนะโพสต์ลงเองเลย
<laughs> เออ
เออ
ชอบ
เขาชอบเลย
เขาบอกเบบี
<laughs>
ตลกอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าอะไรก็ให้สัมภาษณ์อะไรเขาก็แบบเขาก็
เออ
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
หนูว่าคนเขารู้หน้าที่อะค่ะเขาไม่คิดอะไรหรอก
อ่า
คนที่เขาไม่รู้ส่วนใหญ่เขาจะคิดแต่เราก็มีโอกาสได้มาพูดตรงนี้ก็บอกไปว่ามันเป็นการดมในหน้าที่นะคะเราไม่ได้
เออ
เอะอะอยากจะดมอยากจะดมนะคะทุกคน
เออ
แล้วได้คุยกับคนเรื่องนี้ไหมได้
เพราะ
ค่ะ
คุยกับคนเรื่องนี้ไหม
ไม่คุยเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรนะตอนนั้นก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยมีแค่บอกว่า ฉันไม่ได้ดมนะจ๊ะอะไรเงี้ยแป๊บหนึ่งเพราะว่าจริงๆมันมีรูปภาพต่อด้วยที่แบบยายพลก็หัวเราะ
เออ อืม
เดี๋ยวคนก็จะเข้าใจผิดว่าโบหื่นอย่างนี้ไงเคลียร์เลย
คนเรามีอารมณ์หื่นได้แต่ไม่ใช่ในหน้าที่การงานค่ะ
อ่า
เออแยกแยะได้
นะคะ
เออโอเค
เพราะดมแค่คนเดียว
ดมอะไรคนเดียว ผู้ชาย
<laughs>
โอเคนะโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณเมลดาค่ะ
อินเตอร์หน่อยลูก
อ่ะถ่ายรูปเมลากล้องนี้หนึ่งสองอ่ะกล้องนี้นะ อ่ะน้องจี๊ดกล้องนี้ลูกหนึ่งสองเออโอเค
พี่โบฝั่งนี้ค่ะ
แก้วใครก็ไม่รู้
โอเค
แก้วพี่แจ็ค
ทำไมขึ้นไลฟ์วะ
แล้วเราต้องขึ้นไปปะเนี่ย
ตรงเนี้ยแม่
โบ
อยากไปเที่ยวไหนแค่นั้นแหละ
เก็บใหม่เลยปะ
โบ
อย่ามาตอบนะ
โบจ๋ามองฝั่งนี้ลูกโบก็วันนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ค่ะ
สองวิ
ต้องขึ้นเวทีปะ
พี่โบฝั่งนี้อีกทีหนึ่งเมื่อกี้ได้รูปเดียวเองอ่ะหนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณค่ะพี่โบทองเทามากวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ไปเอ็ม insert
ค่ะ
โบขอช็อตฝั่งนี้ด้วยนะโบ
แปลกๆแต่กล้องชูเลิฟอยู่
ฮะ อ๋อโอเค เออ love you
โบขอกล้องนี้ด้วย ลูกหนึ่งสองสาม
โอเคจ้า
ต้องมีไฟไม่บ่ายเยอะๆเลย ต้องมีไฟเออต้องมีไฟไม่บ่ายเยอะๆ โอเคนะคะ
ไปเมละ
ผิดเพื่อนยกขึ้นอีก พี่ เฮ้ย พี่พีทพี่พีท
เต้าหู้ใช่ไปกินเถอะไป
พี่พีท พี่พีท
อ๋อ ไม่ได้เอา
อะไรนะ
ใครอะใครบอกอะ
อะไรนะ
บอกไปเลยไม่ได้เอา มันเสียเวลามันจะ3 ทุ่ม